สวัสดีจ้าพี่น้อง มาดูไอ้กระเทียมป่าจ้ะเพื่อนแนะนำเพื่อนที่ เป็นคนเวียดนามเนาะจ้ะเนาะเขาบอกตรงนี้ก็มีให้มาดู ฉันก็คิดว่ามันบานหมดแล้วมันยังไม่บานเลยมันเป็นตูมๆอยู่เนาะเต็มเลยด้วย โอ้ต้นหน่อยๆกำลังงอกก็มีเนาะรอยมีคนเดินสงสัยเขาเดินเข้าไปเก็บข้างในเนาะเพราะว่าข้างนอกมันสกปรกเนาะยาวไปถึงถนนนู้นเลยจ้ะถนนอยู่ตรงนู้นแล้วก็บ้านหลังนี่เข้าไปในบ้านหลังนี่เต็มเลยจ้ะ ที่ในที่บ้านเขาเนี่ย เต็มเลยแต่ก่อนฉันก็เคยเดินผ่านแต่ฉันไม่คิดว่ามันเป็นไอ้กระเทียมป่าเนาะ เคยเห็นอยู่มันอยู่ข้างทางเต็มแต่ไม่ได้มองเข้ามามองแต่ข้างรั้วเนาะ หลายๆด้วยก็เลยมีคนมาเก็บดอกมันเหมือนกันเนาะ ยังเป็นตุ่มๆอยู่นู่นยาวไปนู่นเลยจ้ะ ตรงนี้เป็นสนามฟุตบอลเนี่ย ไม่รู้ข้างหลังมีเปล่าฉันไม่เคยเดินไปเลยนะข้างหลังน่ะข้างหลังสนามฟุตบอลเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวจะเดินไปดูเนาะเดี๋ยวดูกระเทียมตรงนี้ก่อนใช่ไหม ดอกมัน กำลังเป็นตุ่มๆอยู่เนาะ เก็บไปสักนิดดีไหมฮะ เก็บหน่อยหนึ่งเนาะนี่ นี่ <laughs> อุ้ยมันจะบานแล้วนี่เก็บไปพรุ่งนี้ก็บานได้นี่เนาะ พรุ่งนี้เช้าบานได้นี่ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเก็บดอกกับขุดหัวมันวันหลังเนาะเอาไปปลูกเนาะ ไปปลูกในสวนพ่อของฉันน่ะไม่รู้อะไรมันขโมยเลนลากกัน ตายจ้ะ เต็มเลยเนาะ ดอกกำลังออกโอ้ยไม่ได้ดอกนี่เก็บไปวันนี้พรุ่งนี้บานเพราะว่ามันโผล่ออกมากันแล้วเห็นไหมโผล่ออกมานิดหนึ่ง <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูข้างหลังนู่นว่ะมีอะไรมั่งโอ้เป็นป่าเลยจ้ะ <laughs> มาอยู่ตั้งนานไม่รู้เนาะ เพื่อนเวียดนามบอกก็เลยเดินมาดูเพื่อปีหน้าเนาะ ปีนี้ไม่เก็บเลยแหละขี้คร้านแหละ <laughs> เหนื่อยจากเหนื่อยทำหลายโพดเนาะ เราถ้าเก็บต้องเลือกเอาดอกตุ้มๆเลยเนาะ มันมีคนเขาเข้ามาเก็บข้างในนี่เนาะ ข้างนอกมันสกปรกด้วยรอยเขาดึงเอาจนว่ะ <laughs> โหลนหมดโอ้ยบ้านหลังนี้มีไก่ด้วยข้างใน <laughs> โอ้ยอยากเก็บจังเลยแต่ว่าดอกกลัวมันเป็น ไอ้นั่นเนาะ กลัวมันไปบานเนาะเก็บไปวันนี้พรุ่งนี้บานโอ้เต็มเลย ลูกเอามาจากที่ทำงานด้วยจ้ะ ก็เลยหลายไม่ค่อยอยากไปเก็บเดี๋ยวซูมให้ดู ข้างในเนาะ ข้างในหนูคนไม่เข้าไปเนาะต้องมุนเข้าไปเก็บหนูมันถึงจะสะอาดเนาะ เดี๋ยวเดินไปดูข้างหลังว่ามีหรือเปล่า ไป พามาดูเอาไว้จ้ะวันหลังค่อยมาเก็บ <laughs>